đi bộ có tâm, cái tâm. À Không lấy chồng, không có mua,

Yeah. คืออะไรคุณรัตนานีค่ะอ จำตัแนี้ราศกาเลยครับมีเลือตั้งไว้หน้าคาเอาใหม่ห้าบาก็ได้วเดินไ้ทุกฝั่งได้ค่ะได้ได้อย่าให้ใครยืมนะจ้าเดียวครับอันนี้เอาสงาย้าได้แ่อยย้อมกายก